สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ เข้ามาดู ในตู้นี้หน่อยนะครับเนาะก็มายืนงงๆมายืนนึก <laughs> มายืนนึกอะไรสักหน่อยนะครับว่าเพราะว่า ช่วงนี้เบิดชัยก็ มันหนาวนะครับเนาะดูครับลมหนาวก็พัดอยู่ตลอดนะครับ หนาวแล้วก็ บอนสีเบิดชัยก็โตไม่ทันนะครับ โตไม่ทันจำหน่ายนะครับ ผมก็ มายืนนึกอยู่นี่เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก่อนจะถ่ายคลิปเนี่ย ก็มายืนนึกนะครับว่า เอ้ยผมจะผ่าหัวบอนสีดีไหมหรือว่าผมจะรอ ให้ถึงหน้าฝนหมดหนาวก่อนแล้วค่อยทำจำนวนนะครับ เพราะว่า ผมสังเกตดูที่ผมผ่าไว้อะ น้องไม่ค่อยงอกเลยนะครับเนาะ อย่างหลวงตาเมืองเนี่ย ผมว่าน้องก็พร้อมที่จะผ่าหัวแล้วล่ะ แต่ผมดูลักษณะแล้ว มันเป็นบอน rare item อะ <laughs> กลัวผ่าแล้วไม่งอกกลัวผ่าแล้วเน่าอะครับ ก็เลย เลยมายืนนึกอยู่นี่นะครับ ตั้งนานนะครับ โอ้ยดูนางรากสดนี่ครับ นางรากสดที่ผมปล่อยไปนะครับ เมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวันก่อนนะครับ นางรากสดที่ผมปล่อยไปเมื่อวันก่อน เป็นนางรากสดแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือต้นแม่เขา นี่ครับบอนมันก็ยุบไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ ดูครับ แต่มันก็มี หน่อออกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ก็มีหน่อนี่ครับเห็นไหมครับ นี่มีหน่อเนาะ เนี่ยครับบอนสีมันก็ ยุบไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ ทุกท่านมันไม่ค่อยสวยอะครับเนาะมันไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> ก็มายืนนึกยืนดูนะครับ พี่ๆดูเถอะครับ อย่างดารานพรัตน์ต้นนี้ครับ ดารานพรัตน์ของผมต้นนี้ดูสิ โอ้ยน้องง่อยเลยนะครับ เนี่ย ง่อยไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป รื้อรากแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะครับ ดูใบใหม่ออกมาใบนี้ขาวแล้วง่อยไปเลยนะครับ โอ้ <laughs> ดูครับเจ้าล้านช้าง หงิกนะครับน้องง่อยนะครับ บางต้นก็โตบางต้นก็ไม่โตนะครับ <laughs> ผมก็ นะ <sighs> ก็มายืนนึกอยู่นี่จะเอายังไงต่อดีนะครับ บอนสีก็ไม่มีแบ่งปันแล้วนะครับเนาะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวมีแบ่งปันบอนสีนิดหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมกันครับว่าวันนี้ มีอะไรแบ่งปันนะครับ มาครับทุกคนครับ วันนี้ก็แบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ มีบอนอันเนี้ยครับเนาะ ผมไม่ทราบชื่อ <laughs> แต่ไม่ใช่หลวงราชนะครับ บอนอันเนี้ยมีอยู่ 1 2 3 4 5 6นะครับ6ต้น7ต้นนะครับเนาะ ต้นละ100 บาทนะ100 ต้นละ50 บาทนะครับแหม พูดผิดพูดถูก <laughs> ต้นละ50 บาทนะครับนี่ครับ สวยๆครับสวยต้นนี้ มันจะแดงๆดำๆยังไงไม่รู้ผมอธิบายไม่ถูกแต่มันไม่ใช่หลวงราชแน่นอนนะครับนี่ ดงนี้นะครับต้นละ50 บาท นี่ครับ สนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับนี่ครับต้นละ50 บาทนะครับ มีเยอะอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหม ต้นละ50 บาทต้นละ50 บาทเลยนะครับเนาะ แล้วก็ เมืองเกาะเกร็ดนะครับนี่ด่างสวยนะครับเมืองเกาะเกร็ดด่างสวยนะครับ ต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะครับนี่ ใบเขาแปลกดีนะครับต้นนี้เกาะเกร็ด150 บาทนะครับ ด่างแล้วนะนี่ ไม่คิดไม่ฝันว่า เมืองเกาะเกร็ดต้นละ100,000 <laughs> จะเหลือต้นละ150 บาทนะครับ <laughs> เนาะ เอาครับเนาะ บอนสีนะครับมันเป็นราคาไม้ประดับนะครับราคาแบบนี้ก็โอเคละนี่150ด่างสวยนะครับ นี่ แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งครับทุกท่าน นี่ ต้นนี้ก็ด่างนะครับนี่เห็นไหมมันด่างทุกใบแหละ มันอยู่ที่เหนือมันเลยด่างเหลือง <laughs> จริงๆน้องด่างขาวสวยนะ ต้นนี้ก็150 บาทนะครับนี่เมืองเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ด150แหม ต่อไปครับต่อไป ก็ เป็นบอนสีอะไร <laughs> นี่ รัศมีเงิน นี่รัศมีเงิน นี่ครับ ต้นนี้อยู่ที่70 บาทนะครับรัศมีเงิน70 บาท นี่ ใครที่ถามหารัศมีเงินส่วนรัศมีเงินลุ้นด่างก็มีนะครับ รัศมีเงินลุ้นด่างมี1 2 3 4เอ้ยแต่ต้นนู้นด่างแล้วนะครับ รัศมีเงินลุ้นด่างต้นละ50 บาทนะครับนี่ ต้นละ50 บาทก็นางฟ้าจำแรงนั่นแหละทุกท่านแต่มันก็ด่างแล้วนะมันไม่ได้ลุ้นหรอกนี่ครับต้นละ50 บาท รัศมีเงินลุ้นด่างเนี่ยครับต้นนี้ก็ด่างแล้วเนี่ยเห็นไหมต้นละ50 บาทแต่มันด่างน้อยแค่นั้นแหละนะครับ มันด่างน้อยแค่นั้นแหละ แล้วก็ลูกไม้เปรอะนะครับ เปรอะเลยสีชมพูนี่ครับลูกไม้ต้นนี้ 50 บาทครับ50 บาท ลูกไม้เปรอะๆเลยนะครับเนี่ยครับ นี่สวยครับนี่มันจะเปรอะๆชมพูนะครับเนาะ50 บาท นี่ครับ สนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ ทักมาหาเบิดชัยได้เนาะจะไปดูตู้อื่นต่อครับ มาครับท่านไหนที่ยังไม่มีนพเก้านะครับ นี่70 บาทนะครับนพเก้า ด่างนะครับนพเก้าด่างสวยครับ70 บาทนะครับนพเก้า แล้วก็ เดี๋ยวก่อน <laughs> วางก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับเท้าลำไพ เท้าลำไพแผงแดงนะครับ ทุกท่าน เท้าลำไพนะครับเท้าลำไพแผงแดง อยู่ที่50 บาท50 บาทนะครับเท้าลำไพแผงแดง50 บาท นี่ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ก็เท้าลำไพแผงแดงนะครับ ทุกท่าน นี่ครับต้นละ50 บาทมี2ต้นนะครับ เท้าลำไพแผงแดงนี่ สวยนะ สวยมากนะครับ50 บาท แล้วก็ อันนี้คือ นางวิชุดานะครับ นางวิชุดามี2ต้นนะครับเนาะนางวิชุดาสวยนะอันนี้มี2ต้นในกระถางนะครับ อันนี้เอาไป70 บาทนะครับ70 บาทนางวิชุดา2ต้นในกระถาง70 บาท ต่อไปก็ นางรากสด แปลกนะครับ นางรากสดแปลกครับต้นนี้ นี่อันนี้คือนางรากสดนะ แต่ต้นนี้แปลกเอาไปนี่คือแบบเท่อะครับต้นนี้อยู่ที่200 บาทนะครับนางรากสด แปลกนะครับนางรากสดแปลกดูป้ายครับสวยมาก ใบเขียวแล้วก็ป้ายแดงนะครับ200 บาทครับ ต่อไปเป็น ศิลาหุ้มทองต้นนี้ ศิลาหุ้มทองคือแผงแปลกมากครับทุกท่าน จริงๆแล้วน้องจะแผงเขียวอะ แต่เนี่ยมีสีแดงมานะครับน่าเอาไปลุ้นมากนะครับเนาะ ผมปล่อยให้ที่ราคา350 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงแปลกต้นนี้350นะครับเนี่ย ศิลาหุ้มทองป้ายนะ <laughs> ทุกท่าน ศิลาหุ้มทองป้ายนะเนี่ย สวยนะป้ายนะครับศิลาหุ้มทองป้าย350 บาทนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยก็ปล่อยไม้ประมาณแค่นี้นะครับเนาะทักแคปหน้าจอแล้วทักมาหาได้นะครับคือบอนสีมัน ไม่ค่อยโตครับทุกท่าน มันไม่ค่อยโตครับเนาะ ผมก็ยังหนักใจอยู่นะครับเพราะว่ามันหนาวมากนะครับบอนสีมันไม่ค่อยสวยช่วงนี้ก็ ขายเท่าที่มีแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ